เรื่องเล็กๆที่ทำให้ได้100 ล้านค่ะ วันนี้จะมาถ่ายทอดให้ทุกคนฟังค่ะว่าเรื่องเล็กๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราในความรู้สึกเราตัวเราเองก็สามารถเก็บความฝันนั้นมาทำให้มันเป็นจริง แล้วก็สร้างเป็นเม็ดเงินขึ้นมาในชีวิตเราได้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ มีหลายคนที่มีความฝันเล็กๆ อย่างเช่น อยากดูแลครอบครัว อยากดูแลลูกให้ดี อยากส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆ อยากพาลูกไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยกัน ความฝันเล็กๆ พวกนี้ค่ะ ตัวโค้ชเองก็เคยผ่านมาค่ะ และคุณรู้ไหมคะว่าโค้ชใหม่ไม่เคยมองข้ามทุกความฝันของตัวเอง ให้ค่ากับทุกความฝันที่เกิดขึ้น ที่มันปิ๊งแวบในหัวเราเสมอค่ะ สิ่งต่างๆ แบบนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าคุณก็ทำได้เช่นกัน แล้ววันนี้เนี่ยการที่มองเห็นค่าในทุกๆไอเดียที่มันเกิดขึ้นปิ๊งแวบในหัวของเราโค้ชเก็บทุกไอเดียแล้วเอาขึ้นมาผลิตเป็นเม็ดเงินทั้งหมดเลยค่ะ มีเรื่องเล่าสั้นๆนะคะ คือตอนที่โค้ชเริ่มต้นสร้างตัวจากวันที่มันติดลบแล้วก็ไม่มีเงินเนี่ย คุณรู้เปล่าว่าเวลาไปไหนเนี่ยคนก็จะมองไม่เห็นเราเลย เหมือนกับเราเป็นเงาคนหนึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะไม่มีใครทักทายสวัสดีคนก็จะมองไม่เห็นเรา และที่เจ็บที่สุดเนี่ยก็คือมีคนเนี่ยมาทักคุณแม่ว่าเฮ้ยพี่อ้วนขึ้นหรือเปล่า คุณรู้เปล่าว่าคำพูดประโยคนี้นะเป็นคำพูดต้องห้าม หลังจากนี้ทั้งชีวิตใครก็ตามนะคะ ห้ามทักคนอื่นแบบนี้เด็ดขาดอ้วนขึ้นหรือเปล่า คุณรู้เปล่าว่ามีคำอื่นทักทายกันเยอะแยะมากมายคำหนึ่งคำที่คนหนึ่งคนได้ยินเนี่ยว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเอาเก็บไปคิดเป็นปีๆค่ะ เก็บไปคิดว่าเนี่ยคนนั้นน่ะทักแม่ว่าแม่อ้วนขึ้นหรือเปล่า ดูสิแม่ก็ไม่ได้อ้วนอะคือแบบคือก็กังวลอะคือชีวิตเราก็เครียดอยู่แล้วนึกออกปะแล้วมีคนมาทักแบบนี้มันก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นวันนั้นค่ะที่โค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแม่กังวลกับเรื่องของความอ้วนนะคะหรือว่าน้ำหนักตัวเนี่ยที่มีคนมาทักแล้วเรารู้สึกแบบไม่โอเคอะวันนั้นโค้ชเริ่มต้นที่จะสรรหาสินค้าสรรหาสิ่งต่างๆ ที่เอามาให้แม่กินเพื่ออยากให้แม่สุขภาพดีขึ้น แล้วพอพาไปหาหมอเนี่ยหมอก็บอกว่าไขมันพอกตับนะ เพราะว่าอะไรแม่ชอบกินของทอดของมันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะ มันจะทำยังไง กินตัวไหนมาก็ไม่เคยได้ผล และเวลาที่คนอายุเยอะขึ้น เข่ารับน้ำหนักเยอะมากๆ เข่ามันไม่ค่อย 100% ทำให้แม่ค่ะหกล้ม เพราะฉะนั้นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆ ที่โค้ชรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้อีกแล้ว มันเลยเป็นวันที่ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาตัวหนึ่งค่ะ ก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเอง นี่ให้ดูคุณแม่ก่อน คุณแม่นั่งอยู่ข้างๆ ทาดา คุณแม่นะคะ 2 ตัวนี้เกิดขึ้นมาเพราะอยากให้แม่ไขมันไม่พอกตับ อยากให้แม่ผอมลง อยากให้สุขภาพดีขึ้น อยากให้สวยขึ้นนะคะ จะบอกว่าตั้งแต่แม่ทาน 2 ตัวนี้ไป น้ำหนักลดลง สุขภาพดีขึ้นผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสมากขึ้นแม่โค้ชเนี่ยจากวันที่เคยรวยเนาะแล้วพอวันที่แบบเราหมดอ่ะ คือเขาก็แก่วัยอ่ะ
หมดความมั่นใจ
หมดความมั่นใจไปเลยใช่ไหมแล้วคนมาทักอ้วนอีกก็ไม่โอเคใช่ป่ะ แล้วคือตั้งแต่ได้ตัวนี้ไปนะคะปรากฏว่าทานไป2เดือนค่ะจากน้ำหนัก
72ค่ะเหลือ
เหลือ
67
72เหลือ67 กิโลกรัม
ไม่ได้ออกกำลังกายอะไร
ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้อดอาหารไม่ได้ทำอะไรเลยคือกินไอตัวนี้เฉยๆแค่นั้นเองค่ะ2เดือนเท่านั้นค่ะและกินแบบ full dose เพราะฉะนั้นตัวนี้ให้คุณแม่ทานมาแล้วไม่มีผลข้างเคียงไม่มีใจสั่นไม่มีหน้ามืดอายุคุณแม่เนี่ยตอนนี้นะปีนี้66แล้วค่ะก็ไม่มีผลข้างเคียงตัวนี้เป็นดีท็อกซ์5ระบบนะคะที่คุณแม่เนี่ยจะทานทุกคืนก่อนนอนตัวนี้บางวันก็2เม็ดบางวันก็1เม็ดนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นสิ่งที่โค้ชเริ่มต้นมาด้วยเป็นห่วงแม่รักแม่คุณเก็บความฝันอันนี้ไว้ในตัวเองแล้วลงมือทำจริงจังหรือเปล่าโค้ชเอาตัวนี้ขึ้นมาโค้ชบอกเลยว่าสินค้า2ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้โค้ชใหม่ทะลุ100ล้านแรกทะลุ100ล้านด้วยสินค้า2ตัวนี้ค่ะจากการที่สร้างตัวตนมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามค่ะที่มีความฝันบอกเลยคุณไปคว้าทุกความฝันของคุณมาถ้าใครนะคะที่อยากทานเซตเดียวกับแม่แล้วก็น้ำหนักลงนะคะตัวนี้นะคะ1กล่องมี15เม็ดจัดไปเลย3กล่องค่ะกล่องละ990บาทอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ Detox 5 ระบบค่ะระบบไหนบ้างตับไตลำไส้เลือดเซลล์ค่ะทั้ง5ระบบทุกสารพิษที่เข้ามาในร่างกาย5ระบบนี้ถูกขับสารพิษออกด้วยตัวเคลนเซ่ตัวนี้ค่ะเป็นรสชามะนาวที่อร่อยที่สุดรับประกันว่าคุณทานยังไงก็ต้องติดใจแล้วเป็นรสชามะนาวที่ไฮโซโก้เก๋นะคะ กินแล้วรู้เลยว่าของดีจริงๆตัวนี้จัดไปเลยค่ะกล่องละ990บาท2กล่องค่ะเพราะฉะนั้นเซต1เดือนนะคะกล่องนี้3กล่องนี้2ทั้งหมด5กล่องค่ะกล่องละ990ก็จะอยู่ที่ 4,950 บาทแต่ว่าถ้าใครรับโปรนะ1เดือนในคลิปนี้นะคะโค้ชให้ราคาพิเศษลดเพิ่ม 1,000 บาทค่ะเหลือที่ 3,950 บาทค่ะและส่งฟรีให้ด้วยและแถมกระบอกเชคด้วยนี่คือเซต A นะคะ 3,950 บาทแต่ใครก็ตามที่อยากเอาเซตแบบคุณแม่เลยก็จัดไปเลย2เซตเซตแบบนี้2เซตทั้งหมด10กล่องตัวเลิฟ6กล่อง เคลนเซ่4กล่องทั้งหมด10กล่องทานได้2เดือนตัวนี้นะคะให้โปรพิเศษจาก 9,900 บาทซื้อ2เซตใช่ไหมลดเพิ่ม 2,000 บาทเหลือที่ 7,900 บาทค่ะแล้วโค้ชจะแถมส่งฟรีให้ด้วยแถมกระบอกเชคด้วยแถมแก้วปั่นด้วยและสำหรับ10คนแรกที่สั่งเป็นเซต 7,900 นะคะเซต2เดือนเนี่ยจะแถมเป็นคอร์สที่ชื่อว่าคุณมั่นใจ ทำอะไรก็สำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้น 2 เซต 2 เดือน 7,900 บาท แถมมินิคอร์สด้วยส่งฟรีด้วยกระบอก shake ด้วยแก้วปั่นด้วย จัดไปเลยค่ะ 7,900 อันนี้ให้แค่ 10 ชุดเท่านั้นนะคะ มินิคอร์สออนไลน์เรียนเข้าเรียนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมเป็นเทคนิคการทานยังไงให้ได้ผลเห็นผล คุณแม่ทานแบบไหนโค้ชใหม่ทานแบบไหนเดี๋ยวบอกให้หมดในคอร์สนี้เลยค่ะ ไม่มีการออกกำลังกายค่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ลดอาหารด้วยค่ะ แต่มีเทคนิคการทานค่ะ ใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าใครทานก็เห็นผลติดใจแล้วก็ผลลัพธ์ดีแน่นอน ใครเอาพิมพ์ CF 7900 หรือทักไปที่ Line @มนัญญาค่ะ